สวัสดีครับที่ปารีสนะครับ อาคารนี้นะครับ ก็จะเป็นตึกอาคารสำนักงาน ของ กระทรวง วัฒนธรรมฝรั่งเศสนะครับ ก็จะเป็นสไตล์นะครับเหมือนเป็นเหล็กดัดนะครับเป็นซี่ข้างบนจนถึงสูงเลยนะครับ ก็สวยดีเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตลอดทั้งตึกเลย กระทรวงวัฒนธรรมฝรั่งเศสครับ โอ้วันนี้ฝนตกนะครับ นี่นะครับกระทรวงตึกอาคารกระทรวงวัฒนธรรมฝรั่งเศสนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับข้ามถนนไป มีที่จอดจักรยานนะครับถ้า มาจอดรถก็จอดได้ข้างๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ลานจอดรถจอดจักรยานนี่นะครับข้างบน ใกล้ๆนะครับก็สวยดูเป็นอีกแบบนึงนะครับตอนแรกผมอยู่ไกลๆผมคิดว่าเป็นนั่งร้านหรือว่าตึกอยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ใกล้ๆก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับก็แปลก สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ